ศพแสดงว่าในนั้นไม่มีศพ
คุณตำรวจคุณตำรวจ ตำรวจ ผมลงไปล่อให้ก่อนเลยไหมเขาจะได้ไม่หนีออกเขาไม่เอาศพหนีออกเอาไหมผมล่อให้ไหม
ต้องไปพร้อมกัน
พร้อมกัน
ใช่ครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะลงล่อให้เร็วๆเร็วๆเร็วๆก่อนเขาจะหนีออกคุณตำรวจเขาเห็นคุณตำรวจมาเขาจะหนีแล้วเนี่ยเห็นปะ
มันจะหนีแล้วมันจะเข้ามาใหม่อ่ะ
จะหนีแล้วครับ ผมเริ่มก่อนเลยไหม ล่อให้ล่อให้ล่อให้เอาลงล่อแก๊งจอหน้าลงล่อ
ต้อง ต้องเรียกตำรวจก่อนอ่ะต้องรอ
เดี๋ยวรอตำรวจมาเดี๋ยวลงล่อ
ไม่มันอยู่ข้างในแล้ว
ตำรวจเริ่มยิง
นะแท็กน้ำเงินนะแท็กน้ำเงินนะ
ให้ตำรวจที่เหลืออยู่บนรถรอเอาตัวนี่เลยตัวอุ้มเลย ได้บัมได้บัมเลย
โดนยิงโดนยิงมึงอ่ะ
ศพอยู่ไหนวะมองหาศพดิ
อยู่พี่ ไม่เห็นพี่
อยู่มีศพ
อ่ะเห็นแล้ว โลกมันโลกแล้ว สักทีวะเป็นของเรา
ที่น่าเบื่อเบื่อเนี่ย
อืม ก็เราตามอยู่
บ้านใครบ้างน่ะ
บ้านดีจีพี่ถ้ามันจะไปทางเนี้ย ส่งไอ้นี่ให้มิงโก้ มันจะขึ้นทางนู้นไว้ไม่ทันไอ้เหี้ย เอาแม่งต่อ
ทันอยู่
ชนขนาดนั้นยังไปได้ต่อ ผมลงมา ไอ้เล่น
แทงมัน
ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรอ่ะ เอาดิ
อ่ะทำอะไรมึง ทำอะไรมึง มึงทำอะไรสัตว์ รอหนึ่งเพื่อนถ่ายรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ ช่วยเพื่อนไทย เมียดีบ้างมาดี
สบายครับมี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 ครับ
ดีชุบเลยมาดีชุบเลย
แป๊บนึงถ่ายก่อนถ่ายแล้วชุบแล้วชุบ
ห่อถุงมาเลยแล้วกันงั้นพี่
นี่ปะ
เล่นกับแม่งซะหน่อย
ขอทีพี่
ไอ้เหี้ยแม่งลากมาหาคนทำงานกูเหลือเชื่อ
ถ้าสมมติเราโดนไล่อ่ะเราส่งหาเพื่อนโอเคปะ
ได้พี่อีผมส่งจีให้เพื่อน
ถามเพื่อนหน่อยว่าไม่ใครอยู่บ้านปะพาเขาอมบ้าน
ผมได้ผมทำ
เล่นในเมืองด้วยไทย
โอเค
ไปเล่นในเมืองกัน
ตำรวจมันวุ่นวายอยู่แหละเลเบลตอนนั้น โก้มิงโก้ เซตบ้านได้ปะเซตบ้านได้ปะ
ขอสักคนเดียวพอแล้วเปิดปิดพอเดียว
ใช่เหรอ แล้วมึงกลับยังไงนี่ นั่นเดี๋ยวโทรหาพักชีให้ แล้วมึงยืมรถบอกให้ใครไปส่งได้ปะ เออขอบ้านเมื่อกี้ห่อเพิ่มไปอีกปะ เออเป็นสองดิทั้งนั้นอ่ะเออรู้เรื่องเออมิงโก้เซ็ตด้วย ได้โป๊กไว้ กำลัง เซ็ต ผมแวะซื้อกล่องซ่อมหน่อยถ้าว่างพี่เปรม
พี่แวะฮะ เพื่อนอยู่ไหนดูวอลดูให้พี่หน่อย กล่องซ่อมดิเอาไปซื้อ
กล่องซ่อม
ทำไมพี่รู้สึกว่าเลเบลเพื่อนเราโดนเพิ่มวะ
เช็คชื่อใหม่นะพี่
มีบัตรประกันว่าตัวเนี้ยโดนเหมือนเดิม
โดนเพิ่มพี่
ใช่ปะ
ใช่ นี่
ดูรูปดิ
ตำรวจอะอุ้มศพเหมือนพวกเราลงไปช่วยด้วย แต่ในรูปมันมีแต่ตำรวจกับพวกดีจีสกอตพี่ไม่มีพวกเรา
อมิต โอ้รุ่ม
เพิ่ม หมดเลย เอาไงวะนี่
เอาไม่ได้ปะ
เดี๋ยวผม เอาพี่ไป
ทำได้อย่างเดียวอ่ะ
ต้องเอามันคืน
อันนี้ต้องหายอ่ะ
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนเนี่ย พี่ เพราะตอนนี้เหมือนเพื่อนเราโดนเพิ่มใช่ไหมพี่ สามแล้ว โอเคพี่ผมลากอยู่กับเฮียโทนี่ โอเคครับพี่ได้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  ได้ครับ หาเคสเพิ่มเฮ้ยหาเพื่อนช่วย โดนประมาณสาม
อยากสนุกปะล่ะ ช่วยด้วยอุ้มไปด้วย
อืมน่าลุ้นเว้ย มันเอาศพเข้าเรเบล
ว่ามันเอาศพเข้าเลเวลหมดเว้ย
ใช่
เพราะมันชนะพวกเราเยอะเว้ยอันนี้มันคุ้มเข้าใจไหมปะ
เข้าใจไหม
มีอะไรนะ บัตรประกัน ปากหลาม ปลาสวรรค์ปลาสวรรค์นี่ปล้นได้ปะ
ปล้นได้พี่ บัตรทำงานปลาสวรรค์เบ็ดอะไรเงี้ยปล้นให้หมดพี่
ปลาสวรรค์ เหยื่อตกปลา บัตรทำงานไม่มีหน้ากากปล้นไม่ได้อะ
ไม่ได้พี่ มีอาหารไหมพี่ มันมีปะ
ไม่มี ไม่มีพี่เติมมาแล้วอะมีน้ำเอาน้ำปะ
ไม่มีพี่
ไม่เอาน้ำปะถ้าสมมติเอาบอกนะมีแค่น้ำ
ชัวร์พี่เดี๋ยวค่อยแวะก็ได้ พวกมันน่าจะชิล
น่าชิวพี่ว่าน่าชิว เฮ้ยตอนแรกพี่ใจวิวอยู่เหมือนกันตอนขี้มืออะ
เออ ผมพยายามดึงตัวออกแล้วผมมาง้างมาละไม่ทันจริง แข็งใจแบบยืนขาแข็งสู้อะเมื่อกี้ แถลบลงไหลก็ว่า
ไอ้เหี้ย
ปิวเลย
เข้าจุดว่ะโอ้โหน่าชัดเลย อยู่ไหนหมดอะที่จุดอะที่มาที่มาอะ
บ้านดีจีหนึ่งเคส ใช่บ้านดีจีพี่
เมื่อกี้มันอุ้มใครอะ
เมื่อกี้มันอุ้ม เฮียเกียร์ฮะ
ไอ้เกียร์เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้เฮียเกียร์ อ๋อเกี้ยง
เงาเงาเว้ยเอายาวไป
ที่ลองกดนะ
ให้กดให้เราเห็นปะบ้านหมดเลยปะที่ไม่เห็นจุด
มันออกไปเมืองซ้ายน่าจะขึ้นเขาเหมือนเดิม ลายขึ้นเขามันเลยอะแล้วก็บ้านมัน
เห็นปะมาให้เราขึ้นไหนบ้างอะนอกหมดเลยใช่ปะ
ใช่ โซนน่ะน่าจะขึ้นเขาโคก
แล้วเจอข้างในบอกนะ
เลเบลจุดหนึ่งเมื่อกี้ ถ้าในเมืองได้เดี๋ยวผมแจ้ง อันนี้เลเบลพี่
เพื่อนเราอุ้มสองอีกคนหนึ่งหมัดเปล่าใช่ปะ
คนมีของเหมือนกัน
ไอ้คนนึงมีของ
แลกกับไอมาดีใช่ ยืนแลกมีดกับไอมาดี อันนี้บ้านมัน
อ๋อเออว่ะอยู่แล้วไม่เห็นเออถูก อ๋อยาก
อันนี้บ้านดีจีอีก ต้มมาม่าแบบพี่
ได้
ใช่ต้มหนึ่ง
อะไร
อืม แต่แบบ ที่พี่มองก็คือ อารมณ์แบบอยากไปพักอ่ะเขาแต่เขาคงไม่ให้พักอ่ะ
พี่ไปช่วย
บอกว่า
ไปช่วย
ถ้าพักไม่ได้
ถล่มบ้านดีจี
ก็คงจะต้องเป็นแบบว่า
ศพไปด้วย เหมือนมันมีแค่สอง
พักยาวๆ
เฮยเปรมทักมา
ถ้าสมมติมีอะไรอ่ะถ้าสมมติพี่ต้อง
แวะเข้าบ้านก่อนได้ไหมพี่ ขอระเบิดก่อน
ได้
ต้องไปเอาระเบิดที่บ้าน
ได้
ฮัลโหลมินโก้ อาเซตบ้านแล้ว มินโก้วานหยิบระเบิดลงมาให้หน่อย เดี๋ยวไประเบิดบ้านดีจีเหมือนมันมีสองเคส ใช่สองสามรูปหยิบลงมาเอาหยิบลงมาเออหยิบมาเต็มตัวแหละเออโอเค
ดูจุด
ว่าไงนะเฮีย
มีจุดตรงไหนบ้าง กระจายบึ้มเลยเหี้ย
นี่นี่ใช่กระจายเลยแต่ในเมืองไม่เห็น
เออถ้ากูก็อยากทิ้งมึงนะเฮียเพื่อนกูมีข้าวมึงเยอะ
จริงเชีย
แต่ผมไปด้วยดีกว่า
มิงโก้321
ใช่ไหม
321 321โอเค ไปบ้านมันนะ ถ้าไม่มีใครว่างๆอ่ะ
แต่บอกให้เสร็จบ้านมาสักคนสองคนก็ยังดี
เออมิงโก้เสร็จ
ใครถ้าใครว่างก็ไปเจอบ้านมานะแต่ถ้าไม่ว่างอยู่เนี่ยแหละ
กดเลย อันนี้บ้านมันอีก นี้ไปนู่นแล้วพี่ ข้างบนเลยอะน่าจะขึ้นเขากำลังเหมือนกำลังจะขึ้นเขา
แล้วเนี่ย
สองเคสเลยพี่ใกล้ๆกันครับข้างบนสุดเมืองบนนะแถวอู่บนสุดเลยอะ
ใครไว้บ้านเหรอ
เออไม่หรอ
ใครอะ
ชิวชิว
อุ้มใครอยู่
นี่ไปบุกบ้านไปบุกบ้าน
ต้องไปไม่รู้อ่ะ
บุกบ้านบุกบ้านดีเจ
ต้องไปไม่รู้
ฝั่งมันใช่ไหมใครให้มา
ใช่ใช่ฝั่งมัน ผมเอามาจากตู้
อ๋อถ้าบ้านแม่งน้อยเอาแม่งก่อน
เออ โดนไปอีกหนึ่งเอาเนี่ยแกน่าจะไล่มันออกมาแล้วหนึ่งที่โทรหาเปรม
ต้องอยู่ในบ้านเหรอ
เมื่อกี้พี่เปรมบอกว่ามันอยู่ในบ้าน พี่กดเคสดูเลย
ดูอยู่ขวา
ขวาสุดพี่
แล้วเป็นไปได้ช่วยเพื่อนด้วย แล้วก็อุ้มแม่งด้วย
พี่บอยผมโดนปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รับโทรศัพท์ด้วย
ไม่ได้ให้เปรมอยู่นะ
ไม่รู้แกไม่รับ
แป๊บนึงมีเสียงรถมา
แป๊บนึงพี่ศพหลุด
ใช่เหรอ
ผมหาไม่เจอศพพี่บอยอ่ะ
อยู่ข้างในอยู่เลย อยู่ในบ้าน
ศพหลุด
ทักลี่ลง
ผมออกมาแล้ว
ฮัลโหลมิงโก้
มีศพอยู่ในบ้าน
เหรอทักลี่
ฮัลโหลมิงโก้
ผมออกมาแล้วนะ
ให้อยู่บ้านไว้คนหนึ่งอยู่บ้านไว้คนหนึ่ง
บอกในบ้านก่อนดิ
โอเครู้เรื่อง
ผมอุ้มมา
โอเค
ใช่เขารอ ผมเลข764
เอาแกอุ้มอยู่
รออย่างงี้เหรอพี่โอ้โห มันอยู่ไหนพี่
พวกเรา
พวกเรา
ครับ ไม่ใช่พวกพี่
เอออุ้มใครอะหนุ่ม
พามาส่งหมอดิ
ไม่ส่งเหลี่ยม
แล้วผมจะลงรถผมจะลงรถ เฮ้ยผมจะเข้าบ้าน ขอทางหน่อย เขาบอกเขาไม่เกี่ยวอ่ะคนเนี้ย
คนไหน
เนี่ยจำหน้าได้ไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
เขาบอกเขาไม่เกี่ยวอ่ะ
ใครอ่ะ
เนี่ยที่ผมอุ้มอยู่เนี่ย ใช่พวกคุณป่ะ
เอาไม่เกี่ยวแล้วไอ้อุ้มมาเขามาไหมอ่ะ
ไม่แต่เขาไปช่วยอ่ะ
มัวซั่วมาเลยเนาะ
ไม่แต่เขาไปช่วยไง เขาช่วยอะไรครับเขาไปช่วยครับ ถ้าไม่ช่วยผมไม่มาเอามาอยู่บนมือหรอก
โอเค โอเคสุดหล่อ
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะ
อุ้มเปเฮีย ให้ระเบิดรถมันทิ้งว่ะพี่สัตว์
ไปก่อนไป